ฮาวก็สวัสดีครับ ผมต้นไม้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกความรู้สึกและอารมณ์ตอนที่ว่าผมเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือว่าในช่วงยุคโควิดใช่ไหมเขาก็จะมีการจัดการเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือว่าข้อดีของการเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือว่าผมสามารถตื่นสายได้ครับ แต่ว่าห้ามสายมากนะครับ กินข้าวในเวลาเรียนได้นะครับ แต่ว่าผมกลัวเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คือว่า เราก็กินได้นะครับ กินได้แต่ว่าต้องตั้งใจฟังนะครับ ไม่ใช่ว่ากินเพลินๆนะครับ แล้วก็เราสามารถแชทหากันได้นะครับ เวลาตอนที่ว่าเรา อะไรนะ เราเรียนออนไลน์นะครับ ต้องแชทเรื่องงานนะครับ เรื่องการเรียนอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องงานอะไรแบบนี้ได้ครับ ไปแชทนอกเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเรียนไม่ทันเขาเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ว่านักเรียนหลายคนเพื่อนๆบางคนน้อยคนมากที่ทำนะครับ ก็คือว่าแอบเล่นเกมในคาบนะครับ ในคาบเรียนในเรียนออนไลน์นะครับ ถ้าเป็น onsite เนี่ยโดนยึดเลยชัวร์ครับแบบนี้แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่องนะครับยังไงเราต้องตั้งใจเรียนนะครับ ตอนที่ว่าเรียนออนไลน์ เหมือนกับเรียน onsite นะครับ โอเค ต่อไปนี้เราจะไปบอกข้อเสียนะครับ ก็คือว่า ข้อเสียกับเรานะครับ ที่ว่าเราต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านทั้งวันนะครับ ที่ว่าต้องเรียนคนเดียวนะครับ ก็คือว่าเราก็เหงานะครับแล้วเพื่อนๆก็เหงาบ้างไหมก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ส่วนผมเหงาครับ แล้วเพื่อนๆอยากจะเรียนออนไลน์หรือว่าอยากจะเรียน onsite นะครับ ถ้าเป็นเรียนออนไลน์ครับมันจะเหงาเหงานะครับ แต่ละคนนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่ามันก็ดูดีแฮะ จะได้ไม่โดนเพื่อนรังแกด้วยแบบนี้ก็มีหรือเปล่านะครับ ผมว่าผมน่าจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆบางคนก็คิดแบบนี้นะครับ แต่ว่า มีเพื่อนๆบางคนนะครับ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากว่า เย้ที่จะได้เรียนออนไลน์แล้ว เราก็ตื่นสายได้นะครับ แต่ว่าที่โรงเรียนของผมนะครับ ตอนนี้ว่าผมเรียนออนไลน์ใช่ไหม ก็ต้อง มันเริ่มเรียนตั้งแต่8โมง20อะไรแบบนี้นะครับ เอาละแล้วผมก็ตื่นสายบ้างครับ แต่ว่ายังดีนะครับที่ว่าเรียนออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดเรียน onsite นะครับ ก็คือ เราตื่นสายไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะโดนคุณครูทำโทษนะครับ เอาละครับ ต่อไปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องการเรียน onsite ข้อดีข้อเสียของความรู้สึกและอารมณ์นะครับ ก็คือว่าการเรียน onsite ครับก็คือว่าเรียนที่โรงเรียนแหละครับ แต่ว่าอันเนี้ยเรียนเต็มที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งใจเต็มที่แล้วครับ ก็คือว่าเขาเปิดให้เรียนเต็มที่เลยครับ แบบเนี้ย เพราะว่าโควิดเริ่มเบาลงแล้วครับ มันไม่ได้ รุนแรงเหมือนตอน โควิดเริ่มต้นนะครับโควิดเริ่มต้นนะครับ ก็คือว่าต้องใส่แมสหมดเลยแบบนี้ไม่ควรอยู่ใกล้กันอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือว่าผมเริ่มเรียนออนไลน์นะครับตั้งเอ้ยไม่ใช่ ผมเริ่มเรียนออนไลน์นะครับ ตั้งแต่เริ่มเกือบจะมีตั้งแต่ป.5 นะครับ ก็คือว่าเริ่มมีเรียนออนไลน์ตั้งแต่ป.6 แล้วครับ แบบนี้ครับ ก่อนที่ว่าผมจะจบป.6 ใช่ไหม แล้วก็ม.1 ก็ยังออนไลน์อยู่นะครับ แล้วก็ตอนม.2 ครับ ก็คือว่าเรียนออนไลน์1สัปดาห์นะครับ เพราะว่ามีนักเรียนเขาติดโควิดนะครับ โอเคครับ ส่วนตอนนี้ครับไม่มีเรียนออนไลน์เลยนะครับ เพราะว่า ช่วงเนี้ยเขาเปิดให้เรียนเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ รวมถึงผมนะครับ ส่วนใหญ่นะ ผมชอบทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบอันไหนมากที่สุดนะครับ ผมชอบสองอย่างเท่ากันเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบออนไลน์ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าชอบ onsite นะครับก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แล้วก็ผมนะครับก็ชอบเรียน onsite มากครับ เพราะว่ามีเพื่อนเยอะแยะ มีเพื่อนใหม่ มีอะไรให้ทำนะครับ ยิ่งดีกว่าเรียนออนไลน์ที่ว่าอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับ เหงาๆ นั่งเหงาๆ ไม่มีเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลางานนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะสั่งเอาไว้ใน classroom นะครับ แล้วก็เวลาตอนเรียนออนไลน์นะครับเขาใช้อะไรประชุมนะครับ ส่วนผมนะครับ ผมส่วนใหญ่น่าจะคงจะต้องใช้ Meet นะครับ แล้วเขาจะไม่ใช้วิดีโอคอลนะครับ ผมว่าใช้ Google Meet นี่แหละมันดีอยู่แล้วครับ มันดีกว่า Zoom นะครับ แล้วก็บางโรงเรียนก็ใช้ Zoom ด้วยนะครับ คือว่าตอนเขาสั่งงานใช่ไหม ก็คือว่ายังไงนะ ก็คือว่าเขาจะสั่งเอาไว้ทาง classroom เอาไว้ทางในไลน์ครับ ก็คือว่าเขาจะเริ่มมีการสร้างไลน์กลุ่มอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็คือว่าความรู้สึกการเรียนออนไลน์แล้วก็การเรียน onsite ของผมจะมีแค่ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นขอแค่นี้นะครับ สำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel หลานซีนด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆและ FC และทุกคนชอบเรียนออนไลน์หรือว่าเรียน onsite ก็คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็เซียๆให้กูอยู่ทุกคนด้วยนะครับ 再见 สวัสดีครับ